ล่องแก่ง
ล่องแก่ง
โอ้ ยน่ากลัวมากโอ้ย 잠깐만 잠깐만
น้ำน่ากลัวมาก ช่วยด้วยค่ะทุกคน ช่วย
เป็นอะไร
จับมือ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  ไม่รู้จับมือ
ว่าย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  ขณะนี้เราก็ได้มาเปลี่ยนเสื้อที่ที่พักนะคะ พร้อมเตรียมตัวที่จะไป ล่องแก่ง
ล่องแก่ง
เคยล่องแก่งไหม
ไม่เคย
ไปเดี๋ยวไปแล้วได้รู้
ที่เกาหลีก็ไม่เคย
ถามทุกคนว่าล่องแก่งคืออะไร
อ่ะล่องแก่งคืออะไร
คือล่องมานาน ถ้าล่องไม่นานเขาเรียกล่องไม่แก่ง ล่องไม่แก่ง ถ้าล่องแก่งคือล่องมานานแล้ว
อะไรนะครับ
เจ๊ล่องแก่งคืออะไร
ล่องแก่งคืออะไร
เคยล่องแก่งไหมครับ
คือแพ เห็นไหม
ล่องแก่งคือแพ
จำได้ครับ
เกลี้ยวกราดไงฉันเป็นผู้หญิงเกลี้ยวกราด โอ้ยผู้อาวุโสผู้อาวุโสมาผู้อาวุโสเชิญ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 ดูแลผู้อาวุโสดีๆผู้อาวุโสไหนลองพูดสิผู้อาวุโส
พูดไม่ได้
ผู้อาวุโส
เอา
ภาษาเกาหลีก็คืออาจุมาอาจุมา
เอาสุ อาจุมา
ไม่สุภาพ
ไม่อาครับ
อาม่ายังวัยรุ่นเนาะ
เอามาดีกว่ายังครับ หน้าเด้งมั่งมากครับ
หน้าเด็กมากครับ ปากปากเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ครับ
มันโกหกเก่ง
ไม่โกหกครับ
เตรียมตัวไปล่องแก่งกันนะคะทุกคน Let's go หนึ่งสองสามเฮ้
อะไรนะ
ปกป้อง
ปกป้อง
เรียกเรียกเรียก
เรียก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 
เรียก
ปกป้องอะไร
โอ้โห
ปกป้อง
ปกป้อง
ปกต้อง
ปกป้อง
ปกป้อง
เออเรียกเราเรียกเรียก
เรียกคุณแม่
เออเออบอกผมจะปกป้องคุณแม่
คุณแม่
ครับ
สวรจะปกป้องครับ
โอ้เหรอครับ รู้ไหมปกป้องคืออะไร
โอ้โห
โอเคโอเค
ปกป้องทำยังไงนะทำยังไงนะ ปกป้องทำยังไง
ถ้าคุณแม่ตกน้ำทำไง
ช่วยช่วย
กระโจนลงไปในน้ำ
ว่ายน้ำ
เป็นไหม
ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็น ว่ายเป็นแล้วจะช่วยมา
จับคุณแม่ ขึ้น
ตัวหนักนะมาม่าตัวหนักนะ
อะไรนะ
หนัก
หนักไม่หนัก
หนักมาก
ไม่หนักเพราะว่าออกกำลังกายแข็งแรง
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเคยเล่นอย่างนี้ไหม
อะไร
เคยเล่นล่องแก่งไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอเหมือนของเจนเลยเจนก็ครั้งแรก
เจนก็ครั้งแรกล่องแก่งครั้งแรกใช่ไหมครับ ครั้งแรกเอาหลับแล้วเขาถึงบอกว่าสองคนนี้วุฒิภาวะเท่าๆกันนะคะ เรียนรู้ทุกๆอย่างไปพร้อมๆกัน ทั้งภาษาและประสบการณ์ต่างๆในประเทศไทยนะคะวุฒิภาวะเท่ากับเจน
ใช่ เท่ากัน
มันยังไม่รู้ความหมายเลยมันบอกใช่ไว้ก่อน พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมปกป้องหมาม้าหรือยังหมาม้าตัวหนักนะ
อ๋อใช่จะสวอนสวอนจะทำไม่ให้ คุณแม่โตครับ
พร้อมลูกเรือพร้อม
เร็วไปเรือเราไกลแล้ว
ตามไปตามไป โอ้ ตอนนี้สถานการณ์ยังปกติอยู่
ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
สนุกไหม
สนุกมาก
กระแสน้ำเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วไปแล้วมันแรงขึ้นแล้วโอ้ ไปทุกคนโอ้ ไปไป หัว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 โอ้ สวอน ระวังต้นไม้ โอ้ โอ้ หัวหัวหัว
หัวหัวหัว
เอ้ย โอ้ จะเปียกเพราะว่าคนไอ้นั่นแหละโอ้ โอ้ โอ้ เปียกแล้ว เปียกแล้ว เปียกเพราะคนไม่ได้เปียกเพราะกระแสน้ำ โอ้โหข้างหน้าน่ากลัวมากเลยอะสงกรานต์มะเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากเลยอะเดี๋ยวนะ เตรียมใจก่อนนะ โอ้ย มันเปียกเพราะคนเนี่ย
เปียกหมดแล้ว
เปียกเพราะคนนี่แหละ น้ำเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคนโอ้ยน้ำแรงขึ้นแล้วนะ ไปแล้วนะโอ้ย อะไร
ที่นี่อยากว่ายน้ำไหม
ซองว่าอยากว่ายน้ำไหม
ไม่ใช่
ไม่อยากว่ายน้ำหรอ
ว่ายน้ำไม่เป็นแต่เพ่ว่ายน้ำเก่ง
ใช่
ไม่ตาย
ไม่ตาย มาแล้วมันแรงแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยเปียกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่ อุ้ยน่ากลัวมากโอ้ย โอ้ดูคำข้างหลังดิ โอ้
คือสองคน
ตัวใครตัวมันนะ
สองคนบอกจะปกป้อง
ออกมา
แม่
ใช่
จะให้แพรช่วยเลย ตายแล้ว แย่แล้ว
แค่ช่วยซองวอนครับคุณแม่ทั้งหมดทุกคน
อ้าว อุ้ยซองวอน dance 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 เออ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  dance dance dance
ได้
ไปไปไป เอ๊ะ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 เต้นเต้นเต้น เออ ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะทุกคน ซองวอน เราจะไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้น
แต่อยากเล่นสไลเดอร์
แต่ว่าเราต้องเดินผ่านตรงนี้ เปียกนะ
อยาก
ไป
ไปไปไป
หนึ่งสองสาม
ไปไปไปเลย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 
เร็วเร็วซองวอนเร็วเร็ว เออถือไว้เร็วเร็วไปถือไว้ 잠깐만 잠깐만 หลุดมือ สองวัน
거기까지 갈 뻔했어.
진짜.
나 깜짝 놀랐잖아.
진짜?
아니 혼자 니 안 잡아줬으면 갈 뻔했어 저까지.
เอ้าเราไปพูดภาษาเกาหลี
아, 좋아요. 아, 고토카 고토카. 해, 나이남, ไปไกลไกลไป
ไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมา ทำไมซองวอนไม่รอแพ้อะทำไมไม่ลงไปพร้อมกัน
해팅 성원.
ไม่ได้ทิ้งจับมือซองวอนไว้อยู่ แล้วนับหนึ่งสองสามแล้วลงไปด้วยกันแต่ว่าซองวอนลงไปก่อน เอาอีกไหมไปด้วยกัน
โอเคไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไป
พร้อมกันโอเค
เล่นพร้อมๆกันนะ เล่นพร้อมๆกัน
อย่าทิ้ง성원
ไม่ได้ทิ้ง ก็มันมือหลุดลงไป นับหนึ่งสองสามแล้วมันไปไม่รอเลยอ่ะ
เพราะว่าตอน성원ตอนลงไปสลับตัวสลับ
เออตัวสลับ
ตัวใช่ไหม
ตัวคว่ำ
ตัวความตัวความ
ส่งเจนก่อน ส่งเจนก่อน ไปเจนเจนไปเร็ว Let's go 안녕 ไปแล้วพ่อแม่ลูกโอ้ย เร็วๆ อันนี้ไปพร้อมๆกันนะ
โอเคพร้อมกัน
หนึ่งสองอย่า อีสองคนอีหอย สองคนอย่า ทำไมอ่ะ รับแพ้ด้วยรับแพ้ด้วยรับแพ้ด้วย รับแพ้ด้วยรับแพ้ เจ๊เจ๊ช่วยเอาโทด้วยเจ๊ เจ๊ ไอ้บูมไอ้บูม ไอ้บูม เอาไปแล้วไปแล้วไปหมดแล้ว
어디 갔어? 어디 갔어? 어디가?
ตองวันไปด้วยกัน
아, 무서워.
ไปหาเจนอะกลัวอะไรนี่
나 어떡해? 나 죽으면 어떡해?
ไม่ตาย
정말
ไปหาเจนไงไปหาเจน
กลัวมาก
ไม่ต้องกลัว
มาซาไซมาซาไซมัว
มันกลัวไปหาเจนไปหาเจน
아, 나 진짜 무 섭네. 아, 나 꺼,나 꺼.
ไปหาเจนไปหาเจน
아,
เร็วๆไปหาเจนไปหาเจนเร็วๆไปเร็ว ว้า
아,
ว้า
아, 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 살려줘. ช่วยช่วย 네.
อะไร
아, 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 น้ำน่ากลัวมาก 아, 아, ช่วยด้วยค่ะ 성원자ปกป้องครับ ช่วยช่วยอ่ะ
เป็นอะไร
จับมือ
จับมือ
จับมือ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 หน่อยจริงๆเออเออ
ไป
เออจับมือ
ว่าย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 ไปตรงนี้
จับมือ
ว่ายมานี่ดิ ว่ายมานี่ ไอ้ตองวันมันไม่ยอมตองวันมันไม่ยอมว่ายลำบากเขาอีกเดี๋ยวไปรับซองวอนก่อน ซองวอน เอ้าขึ้นไปอยู่บนนั้นแต่เมื่อไหร่
ช่วยด้วย
ขอบคุณค่ะ
จ้า bye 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 bye
เลยลำบากทุกคนเลยกำลังเล่นล่องแก่งกันอยู่
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซองวอนซองวอนทิ้งแพ
สองวันบอกว่ากลัวมากแล้วไปแล้ว
ซองวอนทิ้งแพทำไม
ส่งกลัวไปแล้วนี่เลือดไหล
อันนี้แผลเก่า แผลเก่าแผลเก่า ดูมัน
โอ้ยจับจับจับ
ซุ่มซ่ามอ่ะซองวอน
จริง
ซุ่มซ่ามมาก
จริงๆกับไก่จริงๆกับไก่ 와, 나 진짜 무서웠어.
เป็นอะไร
아,
กลัว
เป็นอะไร
กลัวจริงๆครับ
กลัวจริงๆเหรอ
ครับ
เขาว่ายน้ำไม่เป็น
สองวันน่ากลัวจริงๆลวงหน้า แต่แพ้
แม่
ทิ้งก่อนสองวันทิ้งสองวันก่อน
ไม่ได้
สังวรว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายน้ำไม่เป็นครับอยากเรียนว่ายน้ำครับ
อยากเรียนว่ายน้ำไปเรียนกับเจน
แต่ไม่เป็นไร
ไปเรียนกับเจน
ไปด้วยกัน
ทุกอย่างทำกับเจนหมดเลยกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็ไปเรียนกับเจน
มีอันนี้ไม่ต้องกลัว
นี่
ใส่เสื้อชูชีพอยู่
ยังไงก็ไม่จม
อยู่เฉยๆ
ไม่จม
ไปเอง
ไม่จม
จมค่ะอะไร อ่าไม่จบอ่าค่ะ
ไม่จมไม่ลงไปข้างล่าง
งั้นคุณแม่มาทำไม
ทำไมไม่ไป
ไม่ไปครับ
มันเถียงม้าแล้วเนี่ย
อ่าพี่อ่า
เปียกขี้เกียจ
ค่ะ
มันเถียงม้า
เออเถียงใช่
มันบอกว่างั้นทำไมคุณแม่ไม่ไปดูมันเถียง
เขาเรียกไม่เถียงกวนมา
อ่าสดชื่น เฮ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
รอดตายแล้ว
อ่า ชีวิตดี ทุกคนคนไทยช่วยซองวอน แล้วก็ซองวอนยังไม่ตาย ทุกคนขอบคุณนะครับสาธุ
สาธุ มีทุกคน
ละลาย
หนึ่งแผลอยู่ไหนพี่เบียร์สองแผล
ชนเรือ
ได้ของแพรก็มีตรงนี้ ได้มาคนละหนึ่งแผล มันเวอร์มากซองวอน มันกลัวตั้งแต่ตอนลงเรือแล้วมันถามว่ามีจระเข้ไหมอ่ะคิดดูดิ มันกลัวจระเข้
อยากกินไหม
ทาชิ
โอเคโอเค
อะไร
บอกว่ากิน
กัดเลยกัดกัด โดนสังวรแกล้งแล้วเจ๊
ไม่มี
โอเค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 
อ๋อนี่ไปขึ้นรถเร็วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กิน
เดี๋ยวเบิร์ดกะโหลกไปแล้วขึ้นรถเอาทุกคนแก๊งล่องแก่งจบทริปด้วยไอติมเย้ รอดตายแล้วหนึ่ง
ไอ้เจนกล่องนี้เดี๋ยวมันโดนมือ
เรากำลังจะไปไหนต่อกัน
จะไปว่ายน้ำ
เออ
ไปน้ำว่ายไปว่ายน้ำอยู่
ไปว่ายน้ำนะฝึกว่ายน้ำให้ดีๆจะได้ไม่ไปจมน้ำในล่องแก่ง <laughs> วันนี้เราไปไหนกันคะเจน
ว่าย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 น้ำน้ำน้ำ
มีเอ็กโคด้วยอ่ะซองวอน
น้ำน้ำ
ว่ายว่ายว่ายน้ำน้ำน้ำ
ว่ายว่ายว่ายน้ำน้ำน้ำ
แต่ซองวอนต้องถอดเสื้อนะถ้าชุดไหนไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเขาไม่ให้ลง
ใช่ อืมอ๋อก็ได้
อุ้ย แต่ว่ามีพุงอ่ะถอดได้หรอ
โหนั่นเหรอไม่นั่นเหรอมีพุง
ถอดแล้วจะเห็นพุงนะ
มีพุงก็ได้
กล้าถอดเหรอ
แปะไม่มีซิกแพคคืน <laughs>
เอาตัวเองถอดเสื้อสิตัวเอง
มา
พี่เบียร์เขาถอดแล้วไง เร็วๆเดี๋ยวเขาว่านะ
พี่วินไม่ทอด
ไม่ใส่ชุดว่ายน้ำเขาไม่ให้ลงสระนะ
ได้เสื้อ
พี่เบียร์ถอดเสื้อแล้วนี่ไงเนี่ยพี่
ได้
ฮะตัวเอง
ใส่เสื้อได้
ปั๊บปั๊บปั๊บอู้ ปั๊บปั๊บ 하나 둘 셋
แต่
อันนี้ลึกๆนะยืนไม่ถึงนะยืนไม่ถึงนะ
อ้าวคนอื่นเข้ามาหมดแล้วนะ
นี่มาเร็ว
อุ้ยกลัวเหรอกลัวเหรอ
มาหมดแล้วนะ
โอ้ย
หงายท้องไปเลย
ถอดชุด
อุ้ยจะถอดเสื้อเหรอ้
โอ
โอ้ยมันแข็งเว้ยมันแข็งเซ็กซี่เฮ้ยมันเห็นทุกคนถอดหมดมันจะถอดด้วยดู ไปนะซองวอนมันจะลึกขึ้นเรื่อยๆนะกลัวไหม
ไม่กลัวไม่กลัว เออ
มันก็ไม่ลึกนะ
จับเพจับเพ
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ลึกกว่าตรงนู้น
ได้ไหม
โอ้ยอย่าหนัก หนัก
โอ้ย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 เฮ้
ไป
สอนว่ายน้ำ
ได้เดี๋ยวสอนให้ตามคนอื่นไปก่อนคนอื่นเขาเดินไปกันแล้วตามคนอื่นไปอย่ามาจับนักนัก
อย่าที่อย่าที่
อย่าจับอย่าจับนักนักโอ้ยอย่าจับจับจับ
จับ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 อยากจับมูอยากจับอยากจับ
อย่าจับอย่าจับอุ้ยซองวอนเราต้องดำน้ำตรงนี้ไป
อะไรนะ
เราต้องดำน้ำ
ไม่ได้ไปไม่ได้
เป็นอะไรดำน้ำดำน้ำไปด้วยกันเร็วๆเออ
พาสังวานพาสังวาน ไปพาสังวานไปไปไหม
เออโอเค
โอเค
1 2
สองสาม
ซองวอนดำน้ำบ้างเหมือนแพรทำเหมือนแพร
ได้ได้
แบบนี้1 2 3เขาบอกให้ดำน้ำ ดำลงไปลึกๆมันอยู่แค่ข้างบน <laughs> สนุกไหม
สนุก
สนุกกี่ครั้งหรอโอเค1 2 3ได้ไหม
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ทำได้ไหม ทำไม่ได้